หลังมาเป็น เปล่าวะ
Last player standing.
เออหน้าตามาแล้วล่ะ สู้ๆ มึงออกจากเครื่องซักผ้าก่อนดิไอ้เหี้ย
เปอร์สี่สิบ
อยู่หลังอยู่หลังกล้อง
กูว่าแล้วไม่ต้องอยู่ในนั้น
Player standing.
เวเปอร์อยู่ตรงนี้ เคเจอยู่ตรงนี้
เซเฟอร์เซเฟอร์เซเฟอร์
ไปไป นี่สองฝั่งไง
เล็งรอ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 
ไม่พี่มันมา
ตัวนึงตัวนึงมาตัวนึง
เจีย เรียบร้อยกลับไปซะ
หินเงินเดือนเจ็ดถึงเก้าหมื่นฮะ
เก้าหมื่นเลยนะเว้ยเงินเดือน
อยู่ไหน
ได้ได้ อุ้ยเอ้าอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
พี่ พี่
Last player.
เอนะเอนะ
Hello, it's me.
แล้วโดนระเบิดด้วย
Hello, it's me.
นี่ไงโดน
You should run.
Welcome to my world.
โอ้โดนกูเฉย ไอ้พี่เบนเดินอยู่ข้างใน
ไม่ทันไม่ทัน
กูเหี้ย
เฮ้ย พี่ขอพี่ขอเชิดน้องพี่ขอเชิด
ไอพี่เดี๋ยวผมรอดูพี่ตาย
แต่เพียมันเบียนตีด้วยนี่หว่า
อันไหนพี่เชิญดิไปดิ
กูเห็นเป็นระเบิดเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ ตรงนู้นวะ
กอกอ อะไรวะ โนให้โนว่าบอกเองดีกว่าไหม หรือว่าโนโนว่าไม่อยากเล่า คือโนว่ามัน แบบว่าเหมือนเหมือนมันแบบมันคิดไปเองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
แป้งเหรอเราอ่ะแป้งเหรอหรือแป้งนะ
ดูเยอะเอง
One enemy remaining.
ขอบุกขอดูขอเดียวเลยขอเดียวเลยขอเดียวเลย ไปไหนจ้ามีจ๋า รอก่อนนะจ้า ไอ้มิก
เอาเลยโหดิโห นี่ไง
วายวายโดนยิงวาย